คนเลขสองคนเกิดวันจันทร์ฟังให้ดีนะคะคุณต้องไปหาเหตุแห่งบุญบางคนบอกสองเรื่องแน่เลยเรื่องเดียวเรื่องเดียวค่ะให้คุณหาเหตุแห่งบุญหนึ่งเรื่องเช่นเดียวกันทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์ให้คุณหาเหตุแห่งบุญให้เจอทุกวันจันทร์ไปคาบุญวันจันทร์ใส่บาตรวันจันทร์กินเจวันจันทร์ถือศีลวันจันทร์สวดมนต์นั่งสมาธิอย่างแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงในวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นมงคลอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมงคลชีวิตให้ทําทุกวันจันทร์ ให้ทําทุกวันจันหนึ่งเรื่องเร,เรียกว่าเหตุแห่งบุญหาเหตุแห่งบุญให้เจอว่า ه, วันนี้วันจันทำบุญแล้วเฮย้ยวันนี้วันจันเจอแล้วนะคะแค่ยิ้มให้ตัวเองบอกรักตัวเองแบบแต่รักนะรัอกนะาอันนี้ไม่เอานะคะอันนี้ cancel cancel คือไม่เกิดขึ้นแน่นอนแต่ถ้ารักตัวเองจริงๆเฮ้ยทำไมมันอี๋ยังแกล้งเคยรูไหมมันเขี้ยวรักตัวเองจากข้างในอี๋ทำไมมันสวยจังวะทำไมมันดีจังวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ได้แน่นอนอันนี้ได้แน่นอนนี่เรียกเหตุแห่งบุญ หรือบอกรักสามีอย่างสุดซึง้งบอกรักลูกอย่างสุดใจกอดลูกหอมลูกแล้วก็ให้พรลูกนี่ก็คือเหตุแห่งบุญบุญไม่ได้เรื่องที่จะต้องออกไปเสียเงินนะคะแต่ถ้าทําได้ก็ต้องไปวัดทําบุญบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วแต่เหตุแห่งบุญที่หาง่ายที่สุดคือในบ้านโทรหาพ่อแม่ก็เป็นเหตุแห่งบุญให้พรลูกก็เหตุแห่งบุญให้พรสามีบอกรักสามีก็เหตุแห่งบุญหาเหตุแห่งบุญให้เจอหลังจากนั้นนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะฟังวันจันทร์วันศุกร์คุณจะมีฐานะดีขึ้นอย่าางผิิดูต ฟันยับนะฮะฟันยับนะฮะคุณจะเปลี่ยนฐานะคุณจะมีฐานะที่ดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาคําคว่าฐานะคุณอย่าลืมนะฮะวันนี้คุณยีงเงินหนึ่งพันพอคุณหาเหตุแห่งบุญเจอทุกวันจันไปเรื่อยๆไป,ไ,ดดอไปเรื่อยๆผ่านไปไม่กดดันตัวเองทําไปเรื่อยๆคุณรู้ไหมมันจะมีจังหวะชีวิตแท้คุณนึเอ้ยไม่ตายแล้วเฮ้ยทำไมเงินในบัญชีไม่มีห้าแสนมันเป็นปีได้ยังไง นี่เป็นการเปลี่ยนฐานะแล้วค่ะจากคนมีหนึ่งพันเป็นห้าแสนมันจะอัตโนมัติหน้าการเปลี่ยนฐานะหรือฐานะที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะทุกอย่างจะทวีคูณฟังให้ดีนะคะคำว่าฐานะมันเปลี่ยนได้หมดเลยอย่างเช่นจากเคยมีรถมอเตอร์ไซค์คุณอาจจะมีรถกระบะอาจเคยมีรถกระบะคุณอาจจะซื้อรถเก๋งเพิ่มอาจจะมีรถเก๋งแบบธรรมดาคุณอาจจะไปมีรถแบบหกฐานะรถแบบทันใหญ่ๆญ่อะไรแบบนี้ค่ะหรือรถแบบหลายๆที่นั่งอะไรแบบนี้ค่ะนี่เรียกว่าการเปลี่ยนฐานะ ใช่ค่ะแม่หมอค่ะแม่หมอนะคะแม่นนะคะบอกเลยอย่ามาเล่นนะคะเออแม่หมอมาเองนะคะคุณจะได้เปลี่ยนฐานะค่ะคนเกิดวันจันทร์หาเหตุแห่งบุญแค่เรื่องเดียวคุณจะเปลี่ยนฐานะฐานะชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะคะคุณจะพลิกชีวิตชาตินี้ค่ะไม่รอชาติหน้าที่สําคัญที่สุดฟังดีๆคุณรู้ไหมว่าคุณนะคะจะหยิบจะจับจะทําธุรกิจกาไรจะงามกว่าคนอื่นคนเกิดวันจันทร คุณจะหยิบจะจับจะทําธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ค่ะกําไรคุณจะงามกว่าคนอื่นยกตัวอย่างคนนี้โอ้ยขายมาต้องนานกําไรห้าพันคุณขาย3มวันกําไร 6,000. คนวันจันร์จะเจอแบบนี้บ่อยมากค่ะคนวันจันจะเจอในเรื่องของการได้เงินมากกว่าคนอื่นได้ซับมากกว่าคนอื่นได้เกี่ยวกับกําไรอะไรที่เป็นกําไรมันจะงามกว่าคนอื่นมันจะง,งอกมันจะง,งามกว่าคนอื่นนี่คือคนเกิดวันจันนะจ๊ะ สีที่คนวันจันทร์ควรจะกรีดวีดไวที่สุดนะคะเห็นไม่ได้เห็นต้องกรีดเห็นไม่ได้เห็นต้องรวยรวยรวยเห็นไม่ได้เห็นต้องเอามาจับมาใส่มาคำมาเกาะสีนั้นก็คือสีทองฟังนะคะจำไม่ได้ให้จดนะเพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณถ้าคิดว่าไม่อยากเปลี่ยนชีวิตอยากอยู่เหมือนเดิมวัอยู่ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องจําไม่ต้องจดโอเคไหมคะเพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตให้ได้เฉพาะคนที่เชื่อเท่านั้นแล้วเปลี่ยนได้ทุกคนด้วยบอกเลยค่ะฟังป่าชนิตาทุกคนค่ะ เพราะชนิตาไม่ได้มาดูดวงให้ใครง่ายๆนะคะคนพันล้านไม่มาดั้งดูดวงให้ใครง่ายๆนล้วจ๊ะเธอนะคะสีที่คนวันจันทร์ค่ะควรเห็นแล้วแบบขัางใครที่สุดคือสีทองสีทอง <c oughs> สีทองนะคะที่คุณเห็นแล้วคุณจะต้องแบบรวยรวยรวยกรีสีทองสีทองรวยหรือไปเห็นอะไรที่เป็นทองหรือเวลาไปวัดพยายามไปปิดทองที่พระพยายามไปปิดทองนะคะ ใคกะหมอหมอพี่พรนะคะหมอครูพี่พรฝันยับไม่ใช่ฝันทงนะเออคอมเมนต์มันช้านะอันนี้ทีนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันจันทร์สีทองจะเป็นสีบารมีสีทองจะเป็นสีทางลัดสีทองจะเป็นสีที่ทําให้คุณรวยไวขึ้นทําอะไรสําเร็จไวขึ้นไม่ต้องรอนานนะคะครูพี่พรฝันยับค่ะรับประกันค่ะชัวร์ไม่มัวนิ่มนะคะเพราะฉะนั้นลองดูนะคะ าคุณเห็นอะไรสีทองให้คุณขัางใครกับสีทองไปเลยนะคะอะไรที่เป็นทองให้คุณขัางใครไปคุณไปเห็นเขาขายอะไรอะไรที่เป็นสีทองหรืออะไรเงี้ยค่ะซื้อมาเลยค่ะเอามาเลยค่ะหรือเห็นเสื้อสีทองหรืออะไรที่เป็นทองที่คุณอยากได้อยากเก็บอยากนั่นแหละเป็นตัวทําให้คุณสําเร็จย่นระยะเวลาไวขึ้นนะคะอ่าคนต่อไป